ความแค้นเกี่ยวอะไรกับเงิน มาทำความรู้จักนะคะเทรนด์การใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวข้องกับการล้างแค้นค่ะ นั่นก็คือ Revenge Spending และ Revenge Saving ค่ะสองเทรนด์นะคะที่ต่างกันสุดขั้ว อันนึงใช้จ่ายแบบหนักหน่วง อันนึงก็เก็บเงินแบบสุดทาง ซึ่งตอนนี้นะคะเทรนด์ของการประหยัดเก็บเงินนี่แหละค่ะกำลังมาแรงที่สุดแล้วนะคะในกลุ่มของ Gen Z ในสหรัฐอเมริกาค่ะ จุดเริ่มต้นของกระแส Revenge Spending ใช้จ่ายเพื่อแก้แค้น มาจากการใช้จ่ายสุดขั้วค่ะ ในช่วงเวลาที่โลกเปิดอีกครั้ง หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 การใช้จ่ายบูมขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ เปรียบเหมือนกับคนที่ใช้เงินอย่างหนักเพื่อแก้แค้นค่ะ เป็นการระบายความอัดอั้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินเลยค่ะในช่วงของการล็อกดาวน์ แต่มาวันนี้ค่ะสวนทางตรงกันข้ามแล้วนะคะ นั่นคือการประหยัดแบบสุดทาง กลายเป็นกระแส Revenge Saving ยุคที่การใช้จ่ายชะลอตัวอย่างหนักในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะ Gen Z นะคะ ที่ตอนนี้กำลังหันมาออมเงินอย่างจริงจังและเข้มงวดค่ะ ข้อมูลจากการสำรวจนะคะพบว่า Gen Z เกือบ 60% ให้ความสำคัญกับการออมมากกว่าใช้จ่ายค่ะ และมากกว่าครึ่งหนึ่งของกลุ่มนี้นะคะ สามารถเก็บออมได้แล้วในปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีอีกมากกว่า 55% ที่ยอมรับนะคะว่าเงินออมนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับเหตุฉุกเฉิน 3 เดือน แต่ว่าความตั้งใจนะคะที่จะเก็บเงินหรือว่าลดหนี้กลับเยอะมากกว่าหรือชัดเจนมากกว่าเจนอื่นในยุคนี้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ผลการศึกษานะคะของ Santander Bank ก็ชี้ด้วยนะคะว่า 58% ของ Gen Z เก็บเงินได้นะคะในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ สูงกว่าทั้งกลุ่มของ Millennial แล้วก็ Baby Boomer ด้วยค่ะ เป็นสัญญาณเลยนะคะว่าเจนที่อายุน้อยที่สุดในตลาดแรงงานกำลังให้ความสำคัญ แล้วก็ระมัดระวังทางการเงินมากกว่าคนรุ่นก่อนๆค่ะ และถามว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่าแรงกดดันค่ะ ทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็ปากท้องด้วยนะคะ โดยเฉพาะค่าเช่าและค่าครองชีพที่สูงจนเกินรายได้ไปมากกว่า 30% ของเงินเดือนค่ะ และบางคนเองก็บอกว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจจะมากกว่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนด้วยซ้ำไปค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หมายความว่าการใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะคะ แทบจะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ ถ้าหากคนเหล่านี้ไม่เลือกที่จะประหยัดก็จะไม่มีอนาคตรออยู่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรือว่าพฤติกรรมส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังสะท้อนสะเทือนไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะ เพราะว่าการบริโภคภาคครัวเรือน ถือว่าเป็นเครื่องจักรหลักนะคะในการขับเคลื่อน GDP ถ้าหากคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นผู้บริโภคสำคัญกำลังรัดเข็มขัด ไม่ควักเงิน ไม่จ่ายเงินออกมา ระบบเศรษฐกิจเองก็ไม่อาจจะอยู่ได้ค่ะ และผลกระทบนี้ก็ย่อมกระจายนะคะไปถึงร้านค้า ก็คือภาคธุรกิจค้าปลีกบริการ หรือแม้กระทั่งภาคการผลิตด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับนักเศรษฐศาสตร์บางคนก็ยังคงมองค่ะว่าเทรนด์นี้มีประโยชน์อยู่บ้าง เพราะว่าพฤติกรรมการประหยัดและการออมของ Gen Z อาจจะมาช่วยสร้างวินัยทางการเงินในระยะยาวได้นะคะ แล้วก็ทำให้สังคมอเมริกันมีฐานะการเงินที่มั่นคงขึ้นในอนาคตค่ะ และแม้วันนี้เราจะเห็นยอดขายสินค้าลดลง แต่ว่าอีก 10 ปีข้างหน้า คนรุ่นนี้ล่ะค่ะ อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ การลงทุนและการเติบโตอย่างยั่งยืนได้ แต่ว่าจะไปถึงความยั่งยืนนั้นได้ หมายความว่าวันนี้ค่ะสหรัฐนั้นอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงนะคะว่าเศรษฐกิจนั้นจะชะงักงัน และกลายเป็นนิยามใหม่ของ American Dream ความฝันแบบอเมริกัน ที่ไม่ได้วัดกันนะคะว่าใครซื้อเยอะกว่ากัน แต่เอาชนะกันค่ะว่าใครเก็บเงินได้มากกว่า และวันนี้นะคะ คนอเมริกันเองก็อยู่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ภายใต้นโยบายภาษีการค้านะคะ ที่เรียกเก็บภาษีนำเข้าไปยังคู่ค้าต่างๆ และสุดท้ายแล้วผลกระทบก็จะกลับมายังคนอเมริกันด้วยค่ะ ภาวะเงินเฟ้อกำลังคืบคลานเข้ามา รวมถึงล่าสุดปลายปีที่เคยคาดว่าจะคึกคัก ปีนี้อาจจะเงียบเหงานะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตั้งใจเลยค่ะว่าจะหั่นค่าใช้จ่ายลงค่ะ งานวิจัยจากผลสำรวจของ PricewaterhouseCoopers หรือว่า PwC ค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ มีการเผยแพร่ออกมา ชี้ให้เราได้เห็นภาพชัดเจนอย่างน่าตกใจค่ะว่าช่วงเทศกาลปลายปีนี้ ปกติแล้วจะเป็นฤดูกาลทองแห่งการช้อปปิ้ง ปีนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าคนอเมริกันโดยรวมนะคะ เตรียมที่จะหั่นค่าใช้จ่ายลงไปมากที่สุดค่ะ นับตั้งแต่ช่วงการระบาดของโควิด-19 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Gen Z หรือว่าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ค่ะ ตั้งใจจะประหยัดนะคะ หั่นงบในการเฉลิมฉลองลงไปเฉลี่ยมากถึง 23% ซึ่งสวนทางหรือว่าตรงข้ามกับปีก่อนนะคะ ที่มีการเพิ่มการใช้จ่ายมากกว่า 30% เรียกว่าเป็นการพลิกผันการใช้จ่ายราวฟ้ากับเหว ภายในเวลาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นค่ะ ก็เป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่าตอนนี้มีความเปราะบางของเศรษฐกิจในสหรัฐเกิดขึ้นแล้วจริงๆค่ะ ความคึกคักของเมืองใหญ่ในอเมริกาวันนี้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ คนรุ่นใหม่ออกไป hang out ที่บาร์หรูน้อยลงนะคะ แต่ว่าหันไปรวมตัวทำพิซซ่าเองที่บ้าน หรือว่านัดเพื่อนมานั่งคุยกันแบบเรียบง่ายมากขึ้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่กระแส หรือว่าเทรนด์ชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณค่ะที่บอกว่าคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่กำลังปรับพฤติกรรมการบริโภคอย่างจริงจังแล้วนะคะ พวกเขามีการหั่นค่าใช้จ่ายลงไปเฉลี่ยกว่า 13% ในช่วงต้นปีค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการกินข้าวนอกบ้านที่มีราคาแพง พยายามจะหาความสุขนะคะจากสิ่งที่ไม่ทำให้ต้องเสียเงินค่ะ PwC ซึ่งไปสำรวจความเห็นนะคะผู้บริโภคชาวอเมริกันประมาณ 4,000 คนค่ะ ในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมที่ผ่านมา พบนะคะว่าตอนนี้คนอเมริกันส่วนใหญ่วางแผนที่จะใช้จ่ายน้อยลงค่ะ แล้วก็คาดการณ์ด้วยนะคะว่าอีก 6 เดือนข้างหน้านี้ จะมีการช้อปปิ้งน้อยลงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของหมวดเสื้อผ้า สินค้าราคาแพง แล้วก็การกินข้าวนอกบ้านด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นราคาสินค้าก็ส่งผลกระทบนะคะ ต่อการตัดสินใจใช้จ่ายต่างๆ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อและผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ ที่มาจากนโยบายการค้าของรัฐบาลทรัมป์ก็ทำให้คนนั้นระมัดระวังมากขึ้นค่ะ ในการที่จะซื้อของต่างๆ หรือแม้กระทั่งผู้ค้าปลีกของสหรัฐเองก็เจอความไม่แน่นอนนะคะ ก่อนที่จะมาถึงช่วงเทศกาลวันหยุดที่สำคัญค่ะ ซึ่งการสำรวจครั้งนี้ PwC ยังเจอด้วยนะคะว่า คนนั้นจะมีการลดการใช้จ่ายเพื่อซื้อของขวัญมากที่สุดค่ะ คือลดลงมาถึง 11% นะคะ เหลือที่ 721 ดอลลาร์สหรัฐ จากเดิม 814 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของ Gen Z ค่ะ ที่คาดว่าจะหั่นงบของขวัญลงไปนะคะ มากถึง 23% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะ ที่เพิ่มขึ้นถึง 37% ค่ะ ซึ่งความเห็นจากทาง PwC นะคะ โดย Kelly Peterson ก็บอกด้วยว่า ตอนนี้ Gen Z เข้าไปเยี่ยมชมร้านค้ามากขึ้นค่ะ เพราะว่าต้องการประสบการณ์ แต่ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปซื้อของโดยตรง อาจจะเพียงแค่ไปแวะดูหรือถ่ายรูปเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ ก่อนจะมาถึงเทรนด์ประหยัดของ Gen Z อเมริกันในวันนี้นะคะ กระแสของการรัดเข็มขัดสุดโต่งก็มีมาแล้วเช่นกัน แล้วก็เกิดขึ้นไปแล้วทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะประเทศจีนนะคะ เมื่อคนรุ่นใหม่เลือกออมเงินแทนการก่อนหนี้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะ บนโซเชียลมีเดียของจีนแผ่นดินใหญ่ เกิดเทรนด์ของ Gen Z ค่ะ ที่ออกมาบอกนะคะว่าพวกเขานั้นตั้งใจ หรือว่าเลือกที่จะเก็บเงินเพื่อล้างแค้น หรือว่า Revenge Saving ค่ะ แล้วก็มีการออกมาแชร์นะคะ เคล็ดลับในการประหยัดเงินด้วยวิธีการต่างๆ มากมาย อย่างเช่น อินฟลูเอนเซอร์บางคนค่ะ ทำคอนเทนต์เรื่องการประหยัดด้านงบอาหารนะคะ อาจจะตั้งเอาไว้ที่ 300 หยวนต่อเดือน หรือประมาณ 1,500 บาท แล้วก็ทำคลิปวิดีโอรายวันค่ะ บอกว่าแต่ละวันจัดการเรื่องอาหารอย่างไร ให้อยู่ในงบที่ตั้งเอาไว้ หรือแม้กระทั่งการออกมาแชร์เทคนิคต่างๆ เพื่อใช้ชีวิตประหยัดได้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีการชี้เป้าว่าร้านค้าในย่านชุมชน ราคาถูกกว่า เพราะปกติแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่ผู้สูงวัยเข้าไปใช้บริการค่ะ CNBC รายงานถึงกระแสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์จากทาง China Market Research Group ค่ะ บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Gen Z ของยุคนี้ เรียกได้ว่าแตกต่างจากวัยรุ่นสมัยก่อน โดยเฉพาะยุค 2010 ค่ะ เนื่องจากยุคนั้น วัยรุ่นมักจะใช้จ่ายเงินไปกับสินค้าฟุ่มเฟือย เช่น การซื้อกระเป๋าแบรนด์ดัง โทรศัพท์ iPhone แต่ยุคนี้ปรากฏว่า Gen Z หันมาสนใจเก็บเงินมากกว่า ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจเองก็บอกด้วยนะคะว่า ปัจจัยที่ทำให้เจนซีชาวจีนหันมาประหยัดเงิน ก็เพราะว่าพวกเขานั้นรู้สึกได้นะคะว่าเศรษฐกิจนั้นไม่ดีเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ เลยตั้งใจที่จะมาเก็บเงิน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมีแต่ความไม่แน่นอนค่ะ ความท้าทายนั้นรอบด้านนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่อเมริกาหรือว่าจีน แต่รวมถึงไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยค่ะ ดังนั้นเทรนด์ของการประหยัดหรือว่ารัดเข็มขัดจึงตอบโจทย์มากกว่าเทรนด์ของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นเองค่ะ